สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับ
เสียงดังๆหน่อยดิ
อย่างนั้นนะ
คุณหมอครับ กระต่ายอร่อยเปล่า
อร่อย
เนี่ยเนี่ยแล้วกัน
อร่อย
อร่อยเหรอ
คุณหมอ
คือคือตอนที่ปวกำลังพูดอยู่เนี่ยครับกำลังถือน่องไก่อยู่ แล้วก็ทำหยดลงพื้นด้วยเนี่ย
บ้านแท้
ใช้มาใช้บ้านเขาด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นเมนูแบบ คนฝรั่งเศสก็กินกันนี่ เนื้อกระต่าย
คิดว่าคิดว่าประเทศไหนกินเยอะที่สุด
ยุโรปปะ ในยุโรปปะ
ผิดจ้ะ อัตรา consumption กระต่ายที่เยอะที่สุดในโลกเนี่ยคือจีน
จริงเหรอ
แต่มันเป็นเพราะว่าคน
เป็นเพราะว่าคนจีนมันเยอะป่ะ
ใช่แต่ว่าจริงๆมันเป็นเมนูที่มันอยู่ในโซนยุโรปมากกว่า แล้วก็ในบางประเทศเขาก็ อนุญาตให้ล่า ให้ล่ากระต่ายอยู่แล้วด้วยนะครับ โดย
ก็หมายความว่าเป็นกินจากกระต่ายป่าไม่ได้ไม่ได้เป็นฟาร์มใช่ไหม
ใช่ใช่อาจจะเป็นจากกระต่ายป่าก็ได้แต่จริงๆอ่ะ ที่ที่ดีกว่าก็คือกระต่ายฟาร์มนี่แหละเพราะว่า มันเป็นเรื่องของ
ขุนได้ไหม
ใช่มันขุนได้
มันมีเนื้อไง
อืม
มันอ๋อมันเหมือนแบบว่าสามารถควบคุมให้มันมีคุณภาพตามที่มนุษย์ต้องการได้
ที่เราต้องการได้
แล้วก็ไม่มีพาราไซต์ด้วย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือข้อดีของการเลี้ยงแบบฟาร์มก็คือเราสามารถควบคุมการเกิดโรคและควบคุม อ่าความอุดมสมบูรณ์แล้วก็น้ำหนักที่เราต้องการได้ โดยปกติแล้วก็จะเลี้ยงสักประมาณสี่เดือนได้น้ำหนักที่เราต้องการ
เหมือนไก่เลยวะ
เดี๋ยวไก่สี่สิบวัน
ไก่สี่สิบ
เออ มันเป็นแบบต้องเป็นพันธุ์เฉพาะด้วยป่ะคะ
พันธุ์เฉพาะด้วยทุกวัน
มันชื่ออะไรอะ
ดีนะหาข้อมูล พอดีนั่งอ่านนั่งอ่านเรื่องพวกนี้พอดี <coughs> ไก่เนี่ยจริงเอ้ยเรียกกระต่ายสิเราจะพูดไก่ทำไมล่ะ
ไก่อยู่ตรงหน้านี่ไงก็เลยพูดถึงไก่
อืม กลิ่นหอมมากเลยว่าจะกิน เดี๋ยวนะบ้านเราเริ่มเลี้ยงกะเริ่มเลี้ยงกระต่ายปี
อ๋อในประเทศไทยก็มีปะฟาร์มปศุสัตว์
ใช่ใช่บ้านเราเริ่มเริ่มเลี้ยงตอนประมาณปีสองพันสิบห้า ที่สองพันสิบแปดสองห้าหนึ่งแปด สองพันห้าร้อยสิบแปด
ก่อนเราเกิดตั้งสิบปี
บ้านเราจริงๆก็ โอ้ ได้แค่ศักยภาพแค่ เก้าพัน ตัวต่อปีเอง
แสดงว่าฟาร์มเราน้อย
ใช่ใช่
คือเราไม่ได้นิยมกินกระต่ายขนาดนั้นไหมหมายถึงว่าในไทยอ่ะ
แต่ที่เห็นร้านที่เขาขายอาหารหมาเขาก็มีแบบ มี
ก็มีก็มีเศษอื่นเพราะว่าส่วนที่เราไปขายจริงมันเป็นเนื้อเนาะเดี๋ยวนะตัวเลขผิดคือ
อืม
ปีหนึ่งเรามีศักยภาพผลิตเข้าโรงฆ่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัวต่อปี ก็ไม่ได้เยอะเลยนะ
ก็ไม่เยอะ
ก็น้อยอ่ะ
น้อยมากเลยอะ
มันเป็นเหมือน
ค่อยนิยม
แบบเป็นเมนูไฟไดนิ่ง
ไม่และคิดและคิดน้ำหนักอะ น้ำหนักเข้าโรงฆ่าที่ปกติฟาร์มส่งขายคือสองห้ากิโลกรัม
เฮ้ยตัวมันใหญ่นะถ้าสองถึงห้ากิโลเนี่ย
เล็กก็เล็กกว่าแมวอีก
ไม่ ไม่สองสองจุดห้ากิโลนี่คือพอๆไก่เลยไก่เวลาจับขายประมาณสองกิโล ประเด็นคือ ประชากรจำนวนที่เขาลงค่าปี สองพันสิบหก คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นี่มันมีเนื้อกระต่ายในตลาดอยู่ประมาณไม่ถึง
แล้วรู้ไหมว่าว่าสมมติในประเทศไทยเขาใครเป็นคนคอน
consume หรอก็เป็นพวกกลุ่มร้านอาหาร
ก็ก็น่าจะ
นะ
ก็แสดงว่าเป็น fine dining
มัน fine dining ไหม
ก็ไม่ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นมันคือมันไม่จำเป็นต้องคือคือมันไม่จำเป็นต้องเป็น fine dining คือคือมันจะมีแบบพวกร้าน
อาหารป่าปะ
ไม่ใช่
อาหารป่าก็ไม่ก็ไม่ค่อยกินกระต่าย
ไม่ไม่เสียเป็นร้าน
จะเป็นพวกไปไปทางอาหารฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสอาหารตุรกี อาหารจีนบางที่แต่ว่าจริงๆส่วนที่มันมีเนื้อจริงๆมันคือขาให้ feeling ถึง
ตรงน่องเงี้ยปะ
สะโพกจนถึงสะโพกจนถึงขาหลัง ประมาณนั้นนะเพราะว่าเนื้อส่วนอื่นก็น้อย
อืม
คำถามคือรสชาติเป็นอย่างไร
ขาหน้ามันก็มีเนื้อ ปะ
ใช่ใช่ใช่
ไว้ให้หมาแท้เหรอ
ไม่มันมันก็อร่อยนะ
เออที่กินเนี่ยจะทำทำอะไรกิน
<laughs> ชุบแป้งทอด
รสเหมือนไก่ทอดปะ
แล้วก็ทำไมเรารู้สึกว่าอบน่าจะอร่อยกว่าวะ
ที่เหลือ มันก็มีอบมั้งทำสตู
มีอบทำสตูส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจริงๆถ้าเป็น fine dining มันจะเป็นสตูมากกว่าเนอะเพราะว่า ถ้าเอาไปย่างมันก็จะดูแห้งเกินไป
คือถ้าอารมณ์ว่าคิดคิดดูก็เหมือนกินหนูนาตัวใหญ่ไหม
ไม่เคยกินหนูนาข้ามได้ไหม
คือหนูนาที่แบบว่าขายกันตามข้างทางตอนยังขายกัน
ยังมีไม่ยังไม่ถึงยังไม่ใช่ช่วงไม่ใช่ช่วง หนูนามันจะมีเยอะช่วงประมาณข้าวเริ่ม ข้าวเริ่ม
แต่คือคือก็จะเห็นคือคือก็จะเห็นที่เขาทำอาหารกันก็จะแบบเป็นเป็นกระต่ายแบบกระต่ายแบบโพที่ตัดหัวแล้วลอกหนังเรียบร้อย
ใช่ใช่
เอาเครื่องในออก
แม่แล้วใช่ปะ
แบบ
นอนแค่
อ๋อ
พวกนั้นก็จะแบบว่าเอาไปทำ เอ่อซุปสตูอบ
อืมก็มีความคล้ายกับไก่เหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่เนื้อมันน้อย
เนื้อมันน้อยเนื้อมันน้อยจริง
ไม่แล้วอยากจะถามถามว่า texture ของเนื้อเป็นอย่างไร
นุ่ม ที่ที่เรากินนะนะคือนุ่มคือไม่
อ่ะเป็นเมนูอะไรก่อน
บอกแล้วว่าไก่ไก่
แป้งทอด
กระต่ายชุบแป้งทอดไก่อีกแล้ว กระต่ายชุบแป้งทอดกับตับกระต่ายทอดกระเทียม
ครับเพราะ
ไม่คาวเลยบอกเลยว่าดีมาก
เป็นนี่เป็นกระต่ายเลี้ยงเนาะ
เซอร์ไพรส์มาก กระต่ายเลี้ยงกระต่ายฟาร์ม
มันควบคุมอาหารได้มันก็จะควบคุมความคาวได้แถมน่าจะตอนด้วยปะ
มันก็ไม่น่าจะคาวอยู่แล้วมันเป็นกระต่าย
ไม่รู้เลยเพราะว่า
คาวแปลว่าวัวเงี้ย
ใช่
เออ
อืม
กลับมาค่ะ
จะบอกว่า ไม่ไม่เคยรู้กลไกกลไกฟาร์มกระต่ายเลยว่าเราต้องตอนไหมแต่รู้ว่า ปีหนึ่งก็จะสี่คอกแล้วมั้ง
อืมอ๋อแต่ว่ากระต่ายมันขยายพันธุ์เร็วนี่
จริงเปอร์เซ็นต์ซากเปอร์เซ็นต์ซากก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ซากก็พอๆกับวัวซะด้วยซ้ำเปอร์เซ็นต์ซากคือเมื่อเอาน้ำหนัก
เปอร์เซ็นต์ทราบแปลว่าอะไร
ได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่กับที่มากินได้เนี่ย
ก็คือกินได้ประมาณครึ่งหนึ่งไก่นี่กินได้เท่าไหร่
ไก่ใช่ไหม มีหมดอะตัวเลขกันรอบเนี้ยรอบเนี้ย
ไก่น่าจะกินได้เยอะมาก
เยอะเนาะ
ไก่เหรอไก่อยู่ที่
โครงไก่ก็เอาไปทำต้มน้ำซุปได้อีก
ไม่เขาคิดเอาแค่น้ำหนักซาก
นี่คุมกระต่ายก็ต้มน้ำซุปได้อยู่ดี
ต้อง
ซุปกระต่าย
ในเรื่องปีเตอร์แรบบิทเขาไปทำเป็นพายกระต่าย
แรบบิทคืออะไรวะ
วรรณกรรมเด็ก แต่ทำเป็นหนังใน
คนมีลูกว่างี้
มิสซิสพอตเตอร์อ่ะ
ไม่มีแฮะไม่บอกแต่มีเทียบระหว่าง กระต่ายสุกรแพะแกะวัว
ซึ่งกะซึ่งซึ่งกระต่ายได้ที่หนึ่งมากกว่าวัว
ใช่กระต่ายโดยเฉลี่ยแล้วมากกว่าวัว
กินได้มากกว่า
วัว วัวนี่เลี้ยงยี่สิบสี่เดือน ได้เปอร์เซ็นต์ซากสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน้ำหนักเทียบเทียบน้ำหนักมันเยอะกว่าอยู่แล้วอะวัวมันคือจับขายที่สองร้อยกิโลขึ้นในขณะที่กระต่ายแค่สองโลขึ้น
ตัวใหญ่
อืม
สองโลขึ้นแต่เลี้ยงประมาณสามถึงสี่เดือน
ก็เลยสงสัยว่าทำไมมันไม่ค่อยฮิตเนาะ
มันเป็นเพราะมีไก่อยู่แล้วแหละคิดว่า
อืม
อาจจะไก่พวกไก่สี่สิบวันนี่เลี้ยงตั้งเท่าไหร่นะ
โดนไก่ตีตลาด
เดือน
เดือน
สี่เดือน
สี่เดือน
แต่ว่า
อันนี้เลี้ยงตั้งสี่เดือนได้ได้เนื้อเท่าไก่ก็
เหมือนราคามันก็ต้องคูณเข้าไป
แต่จริงๆถ้าถ้าเลี้ยงสี่ถึงหกเดือนเนี่ยเลี้ยงหมูดีกว่าไหมอะ
เออจริง
หมูเลี้ยงหกเดือนได้ร้อยกิโล
ไอ้นี่แต่ว่าต้นทุนในการเลี้ยงอะไรมันก็ต่างกันปะ
อายุเวลาใช่ด้วยความสามารถในการกินเข้าไป
อ่าแล้วก็มันไม่ตดออกมาเป็นมีเทนด้วยอะ
อันนั้นวัว
ไม่ใช่หมายความว่าถ้าถ้าถ้าจะกินแบบ
พี่หมูอ่ะ
กระต่าย
เอ้ยเราลดการกินเนื้อวัวดีกว่าหันมาแดกกระต่าย
แต่จริงๆเขาก็มีคนพูดนะว่า
ต้นทุนสูงไหม
ต้นทุนไม่ได้สูงเพราะว่าเราเลี้ยงด้วยหญ้าอาหาร กระต่ายเป็นกระต่ายเป็นกระเพาะ กระต่ายเป็นสัตว์กินพืชที่มีการ
เหมือนวัวปะ
ไม่เหมือน
ไม่คือว่ากระต่ายต้องกินขี้เพื่อเอาแบคทีเรียลงไปช่วยย่อย
เอาเหรอ
แบคทีเรียกับโปรโตซัวของของตัวเองที่แบบพาส่งมาเพื่อเอาเอาเอากลับไปช่วยย่อย
กลับไปฟักกลับไป
กินที่ตัวเองได้ไหม
เออเม็ดเม็ดก็ต้องกินกินกลับเข้าไป
ก็ต้องกินกลับเข้าไปเพื่อ
นี่มันลุงแนนนี่นะ
เพื่อรีไซเคิล
เออ
เอาแบคทีเรียกับอาหารที่ย่อยไม่สมบูรณ์อ่ะกลับเข้ากระบวนการไปอีกรอบหนึ่ง
คือหมายถึงว่าลำไส้ไม่ค่อยดีก็เลยจะต้องมีการเอาปทาไส้
ลำไส้ค่อน ถ้าเทียบกับพวกพวกสัตว์ที่มันเป็นรูมิแนนต์อะ
ใช่ไม่มีไม่มีส่วนพักไม่มีส่วนพักหมักย่อย
ไม่ไม่ไม่มี auto ต้องต้องเอาเข้าไปใหม่เอง
คือยังไงก็ตามมันเป็นสัตว์ฟันแทะจริงๆมันมันเป็น omnivore ไหมมันกินมันกินแมลงกินอะไรอย่างอื่นนะ
ก็กินด้วยแต่ว่าด้วยกลไกมันด้วยกลไกมันที่กินพวกหญ้าเป็นหลัก อืมมันไม่ได้กินผลไม้นะต้องต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าบางคนคนบางคนเลี้ยงกระต่ายว่าให้กินผลไม้นู่นนี่นั่นแต่จริงๆเขาไม่ได้กินผลไม้นะ
เป็นประวัติ
ว่าเขากินหญ้าแห้งใช่ไหม
กินหญ้าแห้งกินหญ้าเนี่ยแหละ
กินผักด้วยไหมคะ
กินได้
กินพวกผักหัวเงี้ยผักหัวเออ
แน่นอน
แค่ไม่ใช่อาหารหลัก ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่ลูนี่ตูน
ทำไมเออสิวันทำไมการ์ตูนบอกว่ากระต่ายต้องกินแครอทด้วยวะคิดว่า
ไม่ใช่ลูนี่ตูน
ตูนบักวันนี้
ขนาดหนูยังกินชีสเลย
ดังนั้นมันเป็นความเชื่อจากไอ้ชีทโฮ
ไม่ชี
แต่ทีเนี้ยด้วยกลไกกลไกการย่อยอาหารก็กลายเป็นว่า อ่ะเขาเขากินไม่เขาย่อยไม่สมบูรณ์เขาก็จะกินขี้วนกลับเข้าไปเพื่อย่อยกระบวนย่อยใหม่แล้วก็ดูดซับสารอาหารที่ได้ แล้วก็เป็นการรีไซเคิลตัวแบคทีเรีย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงกินไปก็คือ
เออคนเนี่ยก้อนขี้ไม่ใช่
ไม่ดีมันเหลือแต่เนื้อแล้วว่า
เออ
มันก็ส่วนเป็นส่วนประกอบที่ได้มาจากที่
แต่ว่าตับมันอาจจะมีสารพิษเหลืออยู่ก็ได้
ไม่รู้ว่ามันอร่อยอ่ะ
<laughs>
บอกเลยลุงลุงทานลุงทานที่เข้ามาโพสต์เรื่องอะไรการเรื่องเมนูกระต่ายกับ กับกลุ่มนั้นอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องลองกินตับกระต่ายดูสักครั้งหนึ่ง
มันราคาแพงไหมคะ
ราคาแพงไหมหรอ สำหรับในบ้านเราจริงๆสำหรับในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
ปริมาณผลิตมันน้อยอ่ะ
แล้วมันถูกส่งออกแหละ
ส่งออกด้วยเหรอ
ใช่บ้านเราไม่ค่อยมีตลาดที่รองรับอ่ะ ฉะนั้นผลิตมา
คือเราคือเราคือเราไม่กินกันเพราะว่าเรามีไก่
ใช่เรามี
ผลผลิตได้เร็วมาก
เราส่งออกไปที่ไหนบ้างอะ
จริงๆตลาดตลาดที่รับซื้อส่วนใหญ่ก็จีแถวเนี้ยมันก็จะวนเวียนกลับมาอยู่แถวนี้แหละ ตลาดในประเทศก็เป็นพวกร้านอาหารยุโรป
กระต่ายที่ออกลูกเป็น
คร
โอ้
เป็นไข่
เป็นตัวเป็นตัว
ตัวใช่ไหม
เป็นตัว
มันเป็นสายเลี้ยงลูกด้วยนมนี่
ไม่มีไฟเหรอโอเค
ไม่ใช่ไข่กระต่าย
เออ
ไปแล้วครับ
มีอะไรอีกไหม
ก็มีพันธุ์เฉพาะใช่ไหมก็คือ
ที่อะไร
New Zealand White
ที่ตาแดงๆอะ
อันนี้คืออันนี้คือที่ที่ที่
ที่เลี้ยงไว้กินเหรอ
ใช่ใช่แล้วก็มี Flemish Giant สายพันธุ์ก็จะเป็นแบบสายพันธุ์ตัวใหญ่ ซึ่งปกติแล้วก็ สองถึงสองถึงสองจุดห้ากิโลคือน้ำหนักที่ จับขายปกติ แต่ก็อาจจะใหญ่ได้ถึงประมาณสี่ถึงห้ากิโลก็มี
โอ้
แล้วแต่ความต้องการของตลาดว่าต้องการไซส์ไหน
แบบพวกกระต่ายแองโกลา
ไอ้ที่แบบไม่ใช่ลูกกระต่ายที่แบบลูกกระต่ายตามงานวัดใช่ไหมเลี้ยงออกมาเป็นไซส์โลสองโล
ก็แสดงว่าถ้าอยากกินกระต่ายที่ดีเราต้องไปนิวซีแลนด์ใช่ไหม
ไม่ใช่ในบ้านเราก็มี
ก็ไปร้านแพงๆหน่อย
แค่ชื่อผัด
ชื่อพันธุ์ New Zealand White
ครับอยากกินแล้วครับมีแนะนำร้าน
เออ
ไม่ค่อยมีร้าน
เอาไปต้องแนวไหนวะ
ไม่มีร้านอ่ะคือ
เราว่าแถวสุขุมวิทคงมีแหละ
คือถ้าคือถ้าในไทยนี่น่าจะต้องไปตามหาแบบพวกร้าน
โรงแรม
ฝรั่งเศส
วิโรงแรม
ที่ ก็ค่อนข้างจะเฉพาะนะเพราะว่าคือคือไม่ใช่ว่าแบบ เท่าเท่าที่เห็นทุกที่แบบมันมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีเนื้อกระต่ายทุกที่
จริง
มีคนไปลอง search ดูอ่ะบอกโหหายากมากเลยในกรุงเทพ ในกรุงเทพแทบจะไม่มีเลย
อันนี้
เพราะฉะนั้นเราควรจะได้ไปลองที่เกษตรแฟร์ใช่ไหมคะ
ไม่ทันแล้วครับงานมันสุดท้ายหมดแล้วนะครับ
แล้วถ้าแบบต่างจังหวัดไปกินร้านอาหารป่าก็เมนเมนูกระต่ายอยู่ป่ะ
ไม่มี
เหรอ
ส่วนใหญ่จะงูเห่ามากกว่า
อ๋อมันจะเป็นแบบเป็นเข้อย่างเงี้ยเป็นเก้ง
เออหมูป่า
เกม เกมอีกเปล่า
เป็นเก้งเก้งหญิงหรือเปล่า
เกี้ยงเองคืออะไรมา
แถวบ้านมีอยู่ตรงเหมือนเก้งมากเลย
โอเคทำ
บ๊ายบาย